สวัสดีผู้ชมตาด้วย เราจะมาเล่น Angry Birds โอเค
เดี๋ยวตัดหญ้ามาเอา
ตามพัน
ของ
Angry Birds Friends
ซื้อมาใหม่
โอ้ย อู้แสกเนี่ยยัง โอ้โห ใส่ในเครื่อง ยูทูบ ก็อันอย่างอู้แสก โอ้ยอะไรเนี่ย อู้ตายไปแล้ว แป๊บหนึ่งเด้อ เฮ้เฮ้สวัสดีทุกคน คุยกันต่อฮะ ลูก ตัวเดียวจอด มาลุยต่อ ฟ้าสองตัวนะนกเรียกหลัง Angry Birds Friends นะฮะ เกมต่อจาก Angry Birds ธรรมดานั่นแหละ แค่มันเป็นเปลี่ยนแค่รูปแบบใหม่เล่นกับเพื่อนได้ มา อุ้ย ผิด หมดแล้วนะ กดไปเลย เล่นกันอยู่นะคุณผู้ชม มีตัวช่วย นี่ ฮ่า ไงล่ะพวกโง่ นี่เรียบร้อยแล้ว ไงล่ะ ผมจะตอบ เล่นถึงชั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้ นี่แหละตัวบอมเบอร์ โอ้โห เกินไปนะ โอ้ เป็นโปรนะฮะโหลดมาเล่นจริง ตรงนี้ นะ โอ้เพิ่งกินแกงให้มันกัน
เน่าอ่ะ
โอเค
ไข่เน่า
สวาเล่เขา นะฮะแม่ไม่ต้องเชียร์ ยังอะ Angry Bird เลย คนอยากเห็น Angry Bird ดูได้แล้วครับ นี่กดตรงนี้นี่จะขยายดูนะฮะ เอ้ย เจ๋งสุดยอดไม่รู้ดังเท่าไหร่ วันนี้ไว้วันนี้ มาดูเนี่ย โหอะไรวะ ดาวเดียวเหี้ยมากเลย แค่เนี้ย ไม่ใช่ระเบิดตั้งแต่แรกกู เล่นต่อเล่นต่อ ปลดล็อกคุณแม่มาทิลด้าได้สำเร็จ เจ๊แกชื่อมาทิลด้าแหละ ลุยต่อ เรื่องให้ครบ10 นาทีนะฮะ สุดยอด สองทีสองตัวนี่แหละ นี่ไง เล่นเกมกันนะครับ เอา มีแค่เนี้ย เฮ้ย แค่นี้จริงเหรอ ไม่ได้นะคุณผู้ชม ไม่ให้กูสปินอะไรดีกว่า ไม่เลทเพื่อนไม่เอา มาสปินก่อนจ้ะดู กูขอตังค์หน่อยเถอะ ขอตังค์หน่อยหมู มึงหลอกกูสปินนะ โอ้โหอะไรวะ หลอกกูสปินอะไร โธ่เอ้ย ได้นี่อีกละ ทุกอย่างคือคูณสองเลยวะ เงินเถอะเพื่อน ไอ้ระเบิด เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ ถ้าคลิปนี้ถึง200,000 ไลค์นะฮะเราจะมาเล่น Angry Birds กันต่อ EP 2 นะฮะแต่ผมแล้วก็ ไม่พร้อมหรอก ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป้าหมายคือ 2,000 ซับนะฮะ โอเค บ๊ายบายวัยรุ่น